สำบายดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ FC ของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร FC ของอีหล่าน้อยอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค เป็นวันที่ 10 เล่นหมอลำเสียงวิหค มีกลุ่มปิดเพื่อทดแทนมื้อที่ฝนตกแล้วบ่สามารถเล่นได้ แต่เมื่อคืนนี้เสียงวิหคก็ยังอยู่ปักหลักอยู่ศรีสะเกษคือเก่า แล้วก็ได้เล่น ก็ใจหายใจคว่ำคือกันค่ะพี่น้อง ฝนก็ตกมาคือกัน ตอนที่กำลังร้องเพลงอยู่ก็ฝนตกคือกัน แต่ว่าแก้ไขสถานการณ์ได้ เพราะว่าเตรียมไว้แล้ว พี่น้องป้องปายก็กำลังสิฮื้อสาดหนี แต่ไม่ได้หนี เพราะว่าฝนหนีก่อน ก็เป็นอันว่าได้เล่น แม้ว่าจะอกสั่นขวัญแขวนไทเฮาก็ได้ แต่หมอลำเพิ่นบ่ถอย ถ้าเพิ่นได้ตีกลองมาเริ่มเปิ้งป้างขึ้นแล้วตกก็ซ่าง คันเพิ่นแก้ทัน เพิ่นเล่นแน่นอน มื้อคืนนี่ก็คือกัน ก็ได้เล่น ถึงแม้ว่าจะตกมาปรอยๆ พอใจหายใจคว่ำ ก็ฝนดีๆ อยู่ศรีสะเกษก็ได้เนาะ แต่มื้อคืนนี้ที่บ้านคุณย่าก็ฝนตกกลางคืนคือกัน ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าเห็น มันสิสั่งลาหรือมันสิจั่งใดของมัน แล้วแต่มันฝน แต่ที่แน่ๆ คือ หมอลำเสียงวิหคเล่นจนซอดแจ้งจ่างป่างพี่น้อง คือไม่มีการเล่นช้าขึ้นช้าปานใดก็ซ่าง ไม่มีการตัด เมื่อคืนนี้ขณะที่กำลังรอโน่นนี่นั่น บอสนกหัวหน้าทีมงานเสียงวิหค เพิ่นได้ออกมาแก้ไขสถานการณ์เอง คือมาให้ FC ถ่ายรูปอย่างอิ่มหนำสำราญ ใกล้ชิด FC อย่างสุดยอดเลย บ่มีหยิ่ง บ่มีเก๊ก บ่มีหยัง ถ่ายให้ถ่ายขาด ปาด ถือว่า FC ได้กำไร กับฝนมาเฮ็ดให้ FC ได้กำไรค่ะพี่น้องเมื่อคืนนี้ เพราะว่ามันตกกำลังที่บอสกำลังร้องเพลงอยู่พอดี บอสก็เลยเอนเตอร์เทนใหญ่เลย คือเอนเตอร์เทนนี่หมายถึงใกล้ชิด FC อย่างแฮงเลย ผู้ใดเป็น FC พ่อจ๋าไปหาพ่อจ๋าเป็นอันนี้นี่ โอ้ย อิ่มเอมเปรมปรีดิ์ คืออยากถ่าย ถ่าย ถ้าผู้ใดอยากกอดอยากหอมเข้าไปหลังเวที บอสเชิญเลย ไปแล้วได้หอม ผู้ใดหยิ่งบอกบอส สุดยอดของผู้นำเลย ห้ามหยิ่ง ถ้า FC เข้าไปขอกอดต้องให้กอด ถ้า FC เข้าไปถ่ายรูป ขอถ่ายรูป เจอกันนะบอส จะบุกรัง <laughs> บอสเหมือนกัน มีแผนการสิบุกรังบอสคือกัน แต่บ่ได้ไปบุกฮอดบ้านเลยพี่น้อง เสียใจ บ่มีผู้นั่งรถไปนำ เป็นอันว่าต้องเจียมสังขารนำ เพราะว่าไปแล้วขากลับก็ต้องง่วงนอน ก็ถือว่าอันตรายอยู่ถ้าไปผู้เดียว สาวส่ำน้อยไปผู้เดียวนี่ก็ถือว่าอันตรายอยู่ ก็เลยเปลี่ยนโปรแกรม สั่งเสื้อโดยวิธีส่งมาบ้าน สั่งมาแล้วหกตัว นี่ของจริงเด้นี่ก็ได้ <laughs> สั่งเสื้อจากบอสมาแล้วหกตัวนะคะ สำหรับคุณย่า เอาเว้ามาไปเรื่องของผู้อื่นใหม่ก่อนบัดนี้ เว้าไปเรื่องของไทเฮาก่อนบัดนี้ บัดนี้พอฝนหยุดแล้ว บอสบอกว่าไม่มีการตัดสคริปต์ รันไปเหมือนปกติ โอ้ย สอดแจ้งจ่างป่างพี่น้องเอ้ย แล่นรถ รถแล่นรวยๆ อยู่ก็ยังเต้ยลาเซยอยู่ สุดยอดเลย บัดนี้ไฮไลท์ อีหล่าน้อยขึ้นมาร้องเพลง ไม่มีพ่อจ๋ามาหรอกค่ะ อีหล่าน้อยขึ้นมากับยายสา แต่เมื่อคืนนี้มีพวงมาลัยเต็มคอ ก็ถือว่าบ่รู้ว่าเป็น FC โอนมาให้หรือ FC หน้าเวที เฮากะมีปนๆ กันแหละ หน้าเวทีก็มี แต่ที่แน่ๆ พลังเยอะมาก ตอนร้องเพลงแม่ฮ้างน้อยนี่ ทั้งย่างทั้งเต้นไป มัน โอ้ย น่าฮักแฮง ดุกดิกดุกดิก คือพลังเยอะ ที่สังเกตได้คือ แม้นไม่มีพ่อจ๋าอยู่เคียงข้างกาย อีหล่าก็เฮ็ดงานเต็มที่ คือตั้งใจร้องเพลงอย่างแฮง เมื่อวานนี้น้องได้ไปศาลแม่ฮันนี่มาเนาะ กลับขึ้นมาก็มาร้องเพลงมาทำงานเหมือนเดิม แต่มื้อวานนี้บ่มีกลุ่มเปิดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์ที่บ่ เมื่อคืนนี้เป็นงานเจ้าภาพ สถานการณ์ไม่ใช่สถานการณ์ที่ต้องมีกลุ่มเปิด อีหล่าน้อยก็บ่ได้กลุ่มเปิด คือเข้าไปในคอนเสิร์ตอย่างเดียว แต่เฮ็ดให้คุ้มค่าแฮง ถ่ายรูปกับ FC แล้วก็เพลงแม่ฮ้างน้อยดุกดิกก็มา เมื่อคืนนี้ อีหล่ารู้สึกสิเครื่องติดอยู่คือกัน ขนาดย่างไปเอารางวัลก็ยังมีความดุกดิกดุกดิก น่าฮักแค่เคลื่อนไหวหนูก็น่ารักแล้ว <laughs> คนจ้องที่ถ้าจับความน่าฮักของอีหล่าก็คือคุณย่านี่ล่ะ <laughs> คือน้องเฮ็ดแล้วมันน่าฮักไง แล้วเพิ่นคือเด็กอะ พอเฮ็ดแล้วแล้วก็ดีใจ หัวขวัญเจ้าของยิ้ม นี่ก็คือความชื่นใจของ FC คุณย่าคิดว่าหลายๆ คนน่ะ เป็นคือคุณย่า พอเห็นน้องสดชื่น พอเห็นน้องเล่นได้ น้องก็เล่นได้ทุกงานแหละ แต่ถ้ามีพ่อจ๋าออกมา เฮากะสิชื่นหัวใจอีก แต่น้องก็ไม่มีเหตุการณ์ที่สิเฮ็ด ถือว่า FC ศรีสะเกษเขาเจ้าเป็น FC ที่มารยาทการดูหมอลำดีแฮง ไม่มีดึง บอสยังย่องเลย บอสบอกว่าถ้ามาไกลปานนี้อยู่หม่องอื่นนี่ ดึงหัวคิดหัวขวมไปจักเทื่อแล้วก็บ่รู้ แต่ FC ศรีสะเกษต้องยกเครดิตให้เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งหมอลำแบบ ดีแฮงใจดีกับหมอลำ คือมีมารยาทในการชมคอนเสิร์ต บ่มีดึง แต่คุณย่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งอะ เฝ้ามอง เฝ้ามอง คือชื่นชมมาก ผู้ชายคนนั้น เดี๋ยวคุณย่าสิไปซูมเบิ่งอีกเทื่อนึง สิกลับขึ้นไปเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าทำไมเขาน่ารักจังเลย มองทั้งพ่อ ตอนลูกจ๋าออกมาก็ให้ทิป แล้วก็มองแบบชื่นชม แสดงว่า FC ตัวจริงแล้วดูแบบมีมารยาทมาก ขอชื่นชมพี่ชาย บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นพี่ชายหรือลูกชายหรือน้องชายก็บ่รู้ แต่ที่แน่ๆ คือน่ารักมากเลย เห็น FC หน้าเวทีแล้วน่าฮักแฮง บ่มีการดึง ไม่มีการ บ่ได้รับบาดเจ็บ บ่หยิกอีหล่า บ่ได้รับบาดเจ็บอิหยัง คือเล่นอย่างราบรื่นเลยเมื่อคืน บ่ราบรื่นแต่ฝนมากั้นแค่นั้น แต่ถ้าผู้ใดเป็น FC บอส เพิ่นสิขอบคุณฝนเมื่อคืน เพราะว่าฝนทำให้ FC ได้ใกล้ชิดบอส เพราะบอสต้องรอให้เครื่องดนตรีแห้งไง เครื่องดนตรีก็ถืกฝนหน่อยหนึ่ง ต้องเช็ดต้องหยังแน่อยู่ แต่ว่าก็บ่ถือกับเสียหาย ไม่ถึงกับต้อง ถ้าบ่โดนนะ ประมาณ 10 กว่านาทีนี่ล่ะ ก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ คือดีมาก เมื่อคืนนี้ถือว่า FC หน้าเวทีก็เยอะ ก็หลาย ก็คือชื่นใจแหละ เห็นอย่างนี้ก็หมายถึงศรีสะเกษ เสียงวิหคก็สามารถเว้าได้แล้วว่า ไปเล่น มื้อคืนนี้เป็นการกลุ่มปิดของไทเฮาเนาะ เป็นกลุ่มปิดของไทเฮา คือผู้ใดซื้อกลุ่มปิดไว้อะ มื้อคืนนี้เบิ่ง เพราะว่าวันที่ 11 วันที่ 10 เพิ่นขายสองมื้อเนาะ ขายวันที่ 9 กับวันที่ 10 วันนี้วันที่ 10 บ่ได้เล่นเนาะ ก็เลยมาเล่นเมื่อคืนแทน ขอบคุณหลายๆ ที่ไลฟ์ให้เบิ่ง เพิ่นเปิดอีกแล้วนะคะ วันที่ 13 คือมื้ออื่น 13 13 15 เราก็ต้องเตรียมเบิ่งว่าเป็นแบบใด เห็นเขาเจ้าขายแล้ว คุณย่าเห็นแวบๆ แต่คาเฮ็ดงานอยู่ บ่ทันได้เข้าไป พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่าแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากทุกคลิป <laughs> คลิปนี้ก็ฝากอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ